Wow.
บักหุ่งกะอืดอืดจ้าหน่วยน้อยๆเบิดต้นมีส่ำนี้ ไปตำเลยจ้า
ผักกินผักบุ้งยังไงรู้ได้ขายเราอยู่สะใจ
บักหุ่งน้อยจ้าบักหุ่งน้อย
ผักบุ้ง
แต่ผักบุ้ง อยากกินแนวแปลกๆ บ่ได้กินตำกล้วยโดนนี้ พริกเจ็ดหน่วยพอจ้า
เอ๊ะไม่ได้หรอกเอา
ใส่หลายเดี๋ยวคลิปนะ ว้ายบักกอกเดี๋ยวเอาช่องฟิตไว้บ่ใส่น้ำปลาเด้อจ้า สูตรนี้บ่ใส่น้ำปลา ผงนัว โอ้ยลืมมะเขือเทศ
115 บาท
บักหุ่งยุบหนึ่ง สองยุบ แสบคอเผ็ดมากเลย เสร็จแล้วจ้า เกือบเลี่ยม เสร็จแล้วค่ะ อาหารเช้า กินกับต้มตีนไก่ อะไร
Wow.
เป็นหยัง
Wow.
เอ้า เป็นหยังนะ บอกเพิ่นแล้วเด้แต่บ่ได้ส่งยอดให้ ไปกินกันเลยค่ะ เผ็ดพร้อมเด้อเจ็ดหน่วยบ่ผิดเจ็ดหน่วย
ต้องมีน้ำพ่อเอายังไม่ได้โอนเหรอ